สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทวมประถมครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวเจ้ารถคันนี้ครับ Audi A4 Avant เป็น A4 Avant ที่มีชื่อรุ่นที่ยาวที่สุด และจะบอกให้ว่าเขาเป็นรถที่มีชื่อรุ่นที่ยาวที่สุดในประเทศแล้วล่ะครับ ถ้าชื่อเต็มๆของเขานะ All New Audi A4 Avant 45 TFSI Quattro S Line Black Edition ไม่รู้ว่าผู้บริหารทำไมถึงต้องตั้งชื่อรุ่นเขายาวขนาดนี้ บอกทุกสิ่งทุกอย่างของรถคันนี้ไว้ในชื่อรุ่นหมดแล้วนะครับ โดย 45 TFSI ก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Mild Hybrid ด้วย มีพละกำลังที่มากมหาศาลเหมือนกันครับ 249 แรงม้านะครับ ขณะที่แรงบิดอยู่ที่ 377 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 แค่ 6 วินาทีเท่านั้น ต้องบอกว่าพละกำลังของเครื่องยนต์ตัวนี้มหาศาลมากๆ นอกจากจุดเด่นในเรื่องของแรงม้าและแรงบิดแล้วนะครับ เขายังมาพร้อมกับเทคโนโลยี coasting ด้วย นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณยกคันเร่งในความเร็วตั้งแต่ 55 จนถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในย่านความเร็วนี้ ถ้าคุณผ่อนคันเร่งเมื่อไหร่ เครื่องยนต์จะดับนะ และเครื่องยนต์จะติดอัตโนมัติเมื่อเราต้องการเรียกพละกำลังของเครื่องยนต์กลับมานะครับ ตัวนี้จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเป็นเทคโนโลยีที่เขาเพิ่งใส่มาในเจ้า A4 Avant All New คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจุดเด่นและความใหม่ของเจ้า All New Audi A4 Avant คันนี้นะครับมีอะไรบ้างเริ่มแต่หน้าตาเขานะครับ แน่นอนครับท่านผู้ชม ถ้าใครเห็นเจ้า Audi A4 Avant คันนี้ที่เห็นชัดๆว่าใหม่คือกระจังหน้าและไฟหน้า กระจังหน้านี่เป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้เป็นดีไซน์ใหม่แล้ว มีความเรียวมากขึ้น แต่ดูบึกบึนและกระฉับกระเฉงมากขึ้นด้วย มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วย ไฟหน้าเป็น LED แล้วนะ แต่ยังไม่ถึงขั้น Matrix LED ในตัวท็อปของเขายังไม่ใช่ แต่เป็น LED แล้ว ในตัว Audi A4 ตัวเดิมยังไม่ใช่ LED แบบนี้ นี่คือ LED เขาแล้วโหสวยอ่ะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED เป็น LED เต็มระบบเต็มรูปแบบของไฟหน้าแล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ เซ็นเซอร์หน้ามีทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน นี่คือด้านหน้าของเจ้า A4 Avant ใหม่ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าดูปราดเปรียวมากขึ้น ดูวัยรุ่นมากขึ้น และเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ เพราะว่าจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า A4 Avant ใหม่นี่คือการออกแบบดีไซน์ของ A4 Avant A4 Avant ก็คือรถซีดานที่เป็น station wagon นั่นเอง ไม่ใช่รุ่น hatch นะ ไม่ใช่ 5 ประตูนะ แต่เป็น station wagon คือท้ายจะถูกยืดออกมา และ จุดเด่นของเขาคือในเรื่องของการออกแบบที่ฝ่ายออกแบบของทาง Audi เนี่ยตั้งใจออกแบบ A4 Avant เนี่ยโดยเฉพาะไม่ได้เอา A4 ซีดานมายืดตูดออกไปนะ แต่เขาออกแบบ A4 Avant ขึ้นมาโดยเฉพาะเลย ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังทำให้มันมีความลงตัวมากขึ้น เขาออกมาเป็นรถครอบครัวที่เน้นความเป็นสปอร์ต ไม่ได้เป็นเน้นครอบครัวแบบขับชิลๆนะ ตัวนี้เน้นครอบครัวที่เน้นกิจกรรม การทำกิจกรรมกลางแจ้งในสไตล์แบบนั้นมากกว่า เพราะในต่างประเทศกลุ่มลูกค้าจะเป็นสไตล์นั้นทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นอกจากด้านหน้าที่มันค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแล้วเนี่ย ด้านข้างล้อด้านหลังเฉี่ยวกว่านี้อีกครับ และมาด้านข้างนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับ ในความเป็นไฟหน้านะ ดีไซน์ของไฟหน้ารุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นเขี้ยวเข้าไปนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะมาเป็น slope แบบนี้แล้วเป็นดวงแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ทำให้เราเห็นได้ชัดๆว่ารุ่นโฉมเดิมกับโฉมปัจจุบันเป็นอย่างไร และอีกหนึ่งจุดเด่นนะที่ผมชอบมากๆ คือเส้นสายลายพวกนี้มันค่อนข้างคมเขาเรียก shoulder line พวกนี้มันค่อนข้างคมมันลาดไปจนถึงท้ายรถเลย แต่สิ่งที่ผมชอบว่ามันสวยกับ shoulder line ในมุมมองผมนะ ล้อตัวนี้เป็นล้อ forged นะ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ราคาล้อชุดแต่งตัวนี้ 300,000 บาทมีเห็นแน่นอน และเขาใช้อยู่ใน Q7 รุ่นเดิม นะครับ แต่เอามาใส่ในเจ้า A4 Avant ใหม่ตัวนี้นี่นะครับล้อ forged ดูลายเนี่ยโคตรสวยเลย แสดงว่า Audi Sport ตรงนี้ด้วย ยาง Continental นะครับ ซีรีส์ยาง 24535 R19 นะครับ ขอบ 19 ตัวนี้เป็นยาง Conti นะ ยาง Continental Sport อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับรถสปอร์ต แต่ อายุการใช้งานของยางกลุ่มนี้นะ ใช้ได้ไม่นานหรอกปีกว่าๆก็โอเคแล้ว แต่ถ้าคุณใช้มันหนัก คุณใช้มันโหดนะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วล่ะ แต่คุณภาพยางดีแน่นอนนะครับ สวยมากเลยอ่ะ ผมชอบที่สุดเลยเนี่ย อย่าขูดฟุตปาดทีเดียวนะขับเนี่ย เส้นเป็นแสนนะ นี่คือในส่วนของอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Audi A4 Avant นะครับ ไล่มานะสัญลักษณ์ S Line ชัดเจนนะครับว่าตัวนี้มาพร้อมชุดแต่ง S Line นะครับสปอยเลอร์ด้านข้าง เรียบๆแต่สปอร์ตหน่อย กระจกมองข้างเป็นสีดำและไฟเลี้ยวด้วย ไล่ขึ้นมานะ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะเตี้ย อย่างที่ผมบอกดูแล้วเนี่ยเป็นซีดานที่สปอร์ตมากๆอยู่แค่อกผมเองนะครับความสูงของรถเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเจาะกลุ่มครอบครัวที่เน้นความโฉบเฉี่ยว เน้นสไตล์ ไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบเรื่อยๆมาเรียงๆนะ ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ทาง Audi เขาเลือกอยู่แล้วว่าทั้งต่างประเทศเป็นลูกค้ากลุ่มไหนในประเทศก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ใกล้เคียงกัน มีราวหลังคามาให้ด้วยมีหลังคา panoramic มาด้วยนะ นี่ลามมาถึงนี่เลยหลังคากระจก เส้นสายนี่ไล่มาที่เสา C มาเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะลงตัวนะ มันเป็นรถ Station Wagon หรือว่าถ้าในสไตล์ของ Audi เรียกว่า Avant ที่ ดีไซน์ท้ายเนี่ยค่อนข้างลงตัว มันดูสวยดี มันดูไม่ได้เป็นรถที่เทอะทะแต่มันดูเป็นรถที่สปอร์ตสปอร์ตหน่อย มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แน่นอนครับมาพร้อมกับระบบ keyless ตรงนี้ไม่ต้องสืบอยู่แล้วมาให้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา มาที่ด้านท้ายเลยนะครับ ดูยังไงมันก็เป็นสปอร์ตนะโอ้สวยอะนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะ ถ้าเป็นไฟเลี้ยวท้ายจะเป็น sequential นะครับ เป็นไฟวิ่ง 45 TFSI Quattro ชัดเจน เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะ มีสไตล์การขับที่แตกต่างจากรถทั่วไปแน่นอน badge โลโก้อยู่ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุด diffuser นี่นะครับ แล้วก็ท่อ เป็นท่อคู่นะ และเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูด้วย ดูสปอร์ตมาก ๆ ฝาท้ายไฟฟ้า นี่คือที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อลังการมาก ๆ ใหญ่มากนะ ลึกสุดแขนนะท่านผู้ชม ใหญ่มากใหญ่มาก ถือว่าเป็นรถที่เก็บสัมภาระได้ดีคันหนึ่งเลยนะครับ ในกลุ่มนี้ นี่ ยางอะไหล่ชอบ ไม่ใช่เป็นชุดซ่อมยางมาเป็นยางอะไหล่ นะครับ พับเบาะนะครับ เบาะสามารถพับได้นะ พับราบไปได้เลยนะครับ นี่ที่พับเบาะจะอยู่บริเวณนี้นะครับ สลักทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่นะครับ เราต้องดันออกไปนะ ทั้งสองข้างนะครับ แต่ตัวนี้ที่บังสายตาสามารถยกออกได้อยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ยก ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเบาะมันจะพับราบไปเลยนะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องโดยสารก็ออกมาเป็นพันกว่าลิตรอยู่แล้วนะครับ เหลือเฟือในการใช้งานอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเขาเน้นในเรื่องของการ เก็บสัมภาระเก็บในเรื่องของอุปกรณ์ในการใช้ชีวิตกิจกรรมกลางแจ้งอยู่แล้วนะครับ ในพวกนี้เนี่ย นี่ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้า All New A4 Avant กันนะ ว่านอกจากเครื่องยนต์ที่ผมบอกว่าเขาเด่นๆแล้ว ท่านผู้ชมนี่มาดูนี่ก่อน ปิดตรงนี้เป็นไฟฟ้าด้วยนะบังสายตาเนี่ย นี่เห็นไหมเปิดไปนี่ ตัวนี้เลื่อนขึ้นนะครับ พอปิดลงมา ดูนี่นะ นี่ เก๋อะบังสายตาเป็นไฟฟ้าด้วยอ๋ออันนี้เพิ่งเห็นนะผมดูในสเปคเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตนะครับ ตัวบังสายตาเป็นไฟฟ้าด้วยก็ถือว่าให้ออปชันในรายละเอียดที่ดีมากๆ เสาอากาศเป็นครีบฉลาม shark fin อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าว่าภายในของเจ้า Audi A4 Avant คันนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าออปชันที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ และตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารนะของเจ้า Audi A4 Avant แล้วนะเป็นตัว All New นะครับหรือว่าพูดง่ายๆ Minor Change นั่นแหละ ต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็สมน้ำสมเนื้อนะ หนังหมดทั้งคันอยู่แล้วนะเบาะหุ้มหนังเป็น diamond cut ด้วยนะครับนั่งสบายนะ แต่เบาะเนี่ยปรับเอนไม่ได้นะครับ ปรับระดับไม่ได้ต้องนิ่งๆแบบนี้ แต่ก็ถือว่าโดยตำแหน่งของพนักพิงองศาของพนักพิงเนี่ยใช้ได้เลยไม่ได้ชันอะไรมากมาย แต่ถ้านั่งไกลๆผมว่ามันก็ แอบเมื่อยเหมือนกันนะ แต่เบาะมันนุ่มดีอะหนังนับป้าด้วยนะโอ้โหโคตรสบายเลย นี่ดูข้างๆนี่กำมะหยี่ล้วนๆเลยนะ นี่ด้านข้างนี่กำมะหยี่หมด โอ้โห มีที่พักแขน และที่วางแก้วน้ำ ก็เปิดเป็น manual ไปนะ นี่เปิดแบบ manual โหแต่ดูดีอ่ะ นี่วางได้แก้วใหญ่แก้วเล็กวางสบายๆเลยครับ พอมีที่พักแขนแล้วเนี่ยมันก็นั่งสบายขึ้นไม่น้อยทีเดียว และเขายังมี ม่านหน้าต่างให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะโหสร้างความเป็นส่วนตัวแล้วก็กันแดดไปในตัวด้วยอันนี้ชอบมากๆเลยอ่ะเจ๋งว่ะชอบชอบผมชอบรถที่มันมีม่านหน้าต่างด้านหลังนะ ผมว่ามันส่วนตัวดีอ่ะเราจะทำอะไรมันค่อนข้างจะง่ายดีนะครับมีที่เก็บของตรงนี้นะ ช่อง power outlet อยู่นี่ มีแอร์หลังมาให้นะครับท่านผู้ชมครับ และเป็นอีกโซนด้วยนะ นี่เป็นอีกหนึ่งโซนด้วยโหแอร์3โซนเลยเหรอวะเนี่ยตัวนี้สุดยอดนะครับ นี่ปรับขึ้นลงนะครับ ปรับอุณหภูมิเท่ดีเท่ดี เจ๋งเจ๋งเจ๋งถ้าเทียบกับคู่แข่งนะในวันนี้เนี่ย BM Series 3 นะครับ ก็ต้องเป็นรุ่น GT นะ MercedesBenz ไม่มีรถในกลุ่มของตระกูลที่เป็น Station Wagon ไปเทียบในกลุ่มของ C-Class ละกันพื้นที่นะ พื้นที่การนั่งนะ ผมว่า C-Class นั่งสบายที่สุด Audi A4 ตัวนี้ก็ยังนั่งไม่ได้สบายมากมาย ตัวนี้นั่งสบายกว่า Series 3 แล้วกัน ผมว่า Series 3 นั่งยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เป็นอันดับ 2 แล้วกันนะ อันดับ 1 ให้เบนซ์เข้าไปให้ C-Class เข้าไป นี่ล่ะ ไฟเป็น LED นะครับท่านผู้ชมนี่ไฟเป็นหลอด LED นะไฟ LED มา หลังคาลามมาถึงตรงนี้นะ หลังคา panoramic ลามมาถึงผู้โดยสารตอนหลังนี่ก็เขาใส่ฟิล์มมาให้ดีแล้ว แต่ก็ต้องไปเพิ่มแหละตลาดเมืองไทยไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ไม่ชอบอยู่แล้วนะผมเองอะไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ก็แล้วแต่นะว่าใครจะใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่านี่ขนาดผมนั่งตรงนี้นะมองไปด้านหน้านี่นะ โคตรสปอร์ตเลยอะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกันครับว่าสปอร์ตอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับนะครับ ในเจ้า Audi A4 Avant 45 TFSI Quattro S Line Black Edition เห็นไหมชื่อโคตรยาวเลย แต่ มันสวยมากครับท่านผู้ชม ภายในโคตรสปอร์ตเลยนะ ด้วยความเป็น S Line ด้วยครับ เพราะวันนี้มาพร้อมชุดแต่ง S Line อยู่แล้วพวงมาลัยต้องเป็น S Line นะครับ นี่เป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบหนังนะ 3 ก้าน อยากลองขับเลยอะตอนนี้นะครับ มันเห็นแล้วมัน กิเลสมันขึ้นมา และสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงนะในเจ้า Minor Change ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับหน้าจอนี้เป็น Virtual Cockpit เต็มรูปแบบแล้วนะครับ เป็นดิจิตอลแล้ว ถ้าตัวเดิมเนี่ยยังเป็นอนาล็อกอยู่ แต่ตัวนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้นะ คือหน้าจอที่เขาบอกว่าทันสมัยที่สุดของ Audi อยู่แล้ว พวงมาลัยเมื่อกี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังแบบสปอร์ต 3 ก้าน multifunction ด้วย ด้านซ้ายนี่ในเรื่องของการเรียกดูข้อมูล ด้านขวาจะเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงนี่แล้วแต่ว่าเราจะ เซตแบบไหนนะ นี่มีจอแสดงผลกลางแบบนี้ด้วย ก็ให้ชัดๆก็ดูจากดูนี่มา นี่อ่ะนี่ มีกล้องมองหลังตัวเดียวเท่านั้น น่าเสียดายนะ รถราคานี้เนี่ยควรจะมีกล้องมองรอบคันมาให้นะครับ บางอย่างทาง Audi เขาก็ให้มาดี แต่บางอย่างผมว่ามันขาดหายไปอยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องของกล้องนี้ไม่มี ก็น่าเสียดายมีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้ มี blind spot ให้ มีระบบเตือนนะ เวลารถถอยหลังนะครับ และในมุมอับสายตามีมาให้ แต่ไม่มีเตือนออกนอกเลน ไม่มีระบบดึงพวงมาลัยกลับไม่มี มี paddle shift ให้ด้วย เอาสิ มี paddle shift ด้วยนะ โอ้โห แต่ม้ามัน 300 กว่าม้า ขอ paddle shift ก็ดีนะครับ ไฟนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ มี cruise control มาให้นะครับ ยังไม่มี adaptive cruise control นะ น่าเสียดายเหมือนกันนะ ราคา3,300,000 บาทควรจะมี adaptive แล้วนะ พวงมาลัยปรับเป็นแบบ manual อยู่นะ เข้าออกนะครับ เข้าออกบนล่างได้อยู่แล้ว ดูสวยนะ ดูสวยอะผมชอบอะไม่รู้ ผมเป็นคนชอบดีไซน์ภายในของ Audi อยู่แล้วนะครับ Audi กับ BM เนี่ยผมค่อนข้างชอบอยู่แล้ว เพราะว่ามันดูเรียบแต่มันดูทะมัดทะแมงดี และความเป็น S-Line ของเขาก็คือในเรื่องของแป้นเบรกและแป้นคันเร่งนะครับ จะเป็นโครเมียมนะ จะมีขอบโครเมียมให้ดูความเป็น S-Line ขึ้นมาค่อนข้างชัด แอร์เป็นดิจิตอล3โซนนะ ซ้ายขวาและหลังอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ดีเยี่ยมมาก ๆ มีอะไรอีก Auto Start Stop มีมาให้นะครับ มีแบบ Drive Select อยู่บริเวณนี้นะ Drive Select ก็คือโหมดการขับนะครับ Efficiency Comfort Auto Dynamic Individual มีทั้งหมด 5 โหมดนะ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกอะไรนะ นี่เป็นในเรื่องของ Parking Assist นะครับ ก็เตือนรอบคันอยู่แล้ว Start Stop Engine มี Power Outlet ให้อีกหนึ่งช่องตรงนี้นะ โอ้แต่นี่หัว Power Outlet ยังสวยเลยอะโอ้เจ๋งดีเว้ย แล้วมี USB 1 ช่องตรงนี้นะครับ นี่ที่สูบบุหรี่ ผมบอกแล้วขอ Audi เป็นแก้วกาแฟไม่ยอมทำนะครับ มีที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะ ที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ปิดแบบ soft touch แบบนี้ดูเท่มากๆ ด้ามเกียร์ตามสไตล์ Audi อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้เขาสั้นๆ เล็ก ๆ แบบนี้อยู่แล้ว สามารถที่จะปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะ ปรับเป็นสปอร์ตได้เป็น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ และเบาะเป็นเบาะนั่งแบบสปอร์ตแบบ S Line ลาย Diamond Cut อยู่แล้ว เบาะเป็น Nappa ค่อนข้างที่จะนุ่มสบายดี มันนุ่มดีมากเลยนะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาคือ เขามีเบาะนวดด้วยท่านผู้ชม นี่ มีนวดได้ 3 รูปแบบ ว่าเราอยากจะนวดแบบไหนนะ แล้วก็ความหนักเบาของการนวดเนี่ยได้ 3 ระดับด้วยกัน ก็รถติดๆก็เพลินๆดีครับท่านผู้ชมสบายๆนะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นผมนะ ไปเฮลแลนด์ดีกว่า นวดสบายกว่านะแต่นี่ก็ถือว่าให้มา ค่อนข้างที่เยอะนะในสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ แล้วก็ เรามาดูที่ที่เก็บ มีช่องเสียบ USB-C อีกหนึ่งช่องตรงนี้ นี่เป็นไฟบุหรี่นะครับ แต่ก็เป็น power outlet ได้ด้วย โอเค กระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติซันรูฟไฟฟ้าออโต้อยู่แล้ว นี่ครับปั๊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 บมาเชโดเขาให้ ปิดก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ดูทึบดีบังแดดนี่นะครับ มีกระจกให้พร้อมกับไฟ มีที่เหน็บนามบัตรเหน็บแบงค์อยู่แล้ว เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวานะ อ๋อ นี่ดูช่องแอร์ดิ แล้วช่องแอร์เขาเท่ดีนะโหคนนั่งข้างนี่ไม่หนาวตายเหรอวะเนี่ยช่องแอร์ใหญ่ขนาดนี้ เออ เท่ดีเท่ดีเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับ ในส่วนของผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับทุกท่านครับกับเจ้า Audi A4 Avant รุ่น Minor Change นะครับ ต้องยอมรับว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของออปชันที่เขาให้มาเนี่ย ค่อนข้างจะน่าสนใจนะกับราคาค่าตัวที่ 3,399,000 บาทในวันนี้ เขามีโปรแกรมผ่อนชำระนานถึง 7 ปีด้วย แต่ก็มาติดต่อทาง Audi Center ได้นะครับ ว่าในรายละเอียดเป็นอย่างไร แต่ถามว่าวันนี้รถคันนี้คุ้มค่าหรือเปล่า ดูดีไซน์แล้วดูเครื่องยนต์แล้วดูสมรรถนะแล้ว ดูความเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วเนี่ยผมว่ารถคันนี้น่าสนใจครับ ในถนนแล้วไม่เหมือนใคร แต่จะดีหรือไม่ดีต้องลองขับกันอีกครั้งครับ กับเจ้า Audi A4 Avant กับระบบ Coasting ที่ผมอยากลองด้วยว่าความ smooth ของเขาเนี่ยเมื่อเครื่องยนต์ดับในความเร็ว 55-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน range เนี้ยเจ้าระบบ Coasting เขาทำงานเนี่ยมัน smooth แค่ไหน มันทำให้เรารู้สึกแปลกๆอะไรหรือเปล่า ตัวนี้อยากลองและอยากรู้ด้วย0ถึง106 วินาทีเนี่ยจะสะใจแค่ไหน และในวันนั้น autolifethailand.tv จะนำผลการทดลองขับมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ รถคันนี้กับค่าตัว3,399,000คันนี้ ผมชักอยากได้แล้วสิ แต่ ค่าตัวหนักใช่เล่นครับ แต่รถประกอบนอกทั้งคันครับคันนี้ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ ผมนิธิทบถมและ autolifethailand.tv ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ